สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ เด็กหญิงศิวปรียารอดจันทร์ ชื่อเล่นผึ้ง อายุ สิบสี่ ปี วันนี้เราจะมาเล่นเกมคุนหลุนกันนะคะ ไม่เข้ามานานมาก แคปตามไม่ทันเลย แบบเราขี้เกียจเล่นนะ เรามีหลายตัวละคร จะสร้างตอนสร้างไม่นึกนะ ตอนหลัง ไม่นึกว่าตอนหลังจะเล่นแบบ จะเล่นได้เบื่อมาก แนะนำว่าอย่าสร้างเยอะเลย ยิ่งสร้างยิ่งเบื่อเกมมาก แบบนี่ก็มีโต๊ะเลี้ยงนะ งานเลี้ยง แบบจัดได้ แต่ใช้ทองล็อกอย่างนี้ เป็นโต๊ะเล็กๆ ถ้าจะโต๊ะยิ่งใหญ่อลังการก็ใช้เป็นทองอะ ทองแบบเติมเองอะ วันนี้เราก็จะมาเล่น แบบห่วยๆกากๆให้คนดู เพราะว่าแคปเราแบบ ตามไม่ทันคนอื่นดูจากอันดับสิ อันดับแคปเรายังไม่ อยู่ในอันดับเลย ดูดิ อันดับสูงสุดอันดับที่หนึ่งแคปเท่าไหร่รู้ไหม ห้าพันล้านเลยอะโห สูงมาก วันนี้เราจะมาเล่นแบบ เซิร์ชลอง เซิร์ชหลักเรายังไม่เล่น เซิร์ชหลักเหรอ ถ้าถามว่าเซิร์ชหลัก แคปเท่าไหร่ ไม่ถึงพันล้านหรอก แค่ กี่อันก็ไม่รู้ ลืม เป็นคนที่ไม่ได้เข้านานจริงๆ เราก็มาด่านนั้นที่เราเคยเล่นเราสามารถกวาดมันได้ เราแบบขี้เกียจเล่นไง ด่านที่เรากวาดไม่ได้เราก็จะเล่นนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เล่นเลย อันนี้ เหมือนหน้าจอจะค้างอะ กดด่านทดสอบไม่ไปเลย ค้างอะ ไม่ไม่ค้างอะ แบบ มันไปอีกภพหนึ่ง เรากวาด ไม่กวาดไม่ได้ ต้องถึงด่านสิบก่อน เราก็ชอบลืมเนาะ เมื่อเราเล่นหลายตัวละคร แล้วก็นี่ อู้ พื้นที่เป้ไม่พออีกแล้ว ไปจุดไหนก็เจอค่ะ แต่คำนี้พื้นที่เป้ไม่พอ เจอแบบชินมาก ดูดิ เป้เต็ม แล้วมาพบหนึ่งแบบ มันไม่ขึ้นเต็มเลย แบบ เนี่ยตัวละครคนอื่นสีขาวเพราะอะไร เขาไม่ได้ตีคนอื่นไปทั่ว ไม่เหมือนเราดู ชื่อเป็นสีแดงเลย เพราะเราแบบเปิดหัวบ่อยอย่างเงี้ย แต่แคปมันก็ลดแล้วแหละ สาเหตุที่เปิดก็คือ คือแบบมี อะไรอะผลงานของแบบ โซเชียลกับ พี พี อาร์ นะเราตีไปคนอื่นไปร้อยสิบสี่ต้องตีถึงได้พันนะถึงได้ทองล็อกยี่สิบห้าก้อน เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายอะทำกิจกรรมแบบเหมือนเดิม แบบมันก็พัฒนาแบบประจำแหละแต่เดี๋ยวนี้ก็ เหมือนปล่อยไปเลยอะ เมื่อก่อนเราก็จะอยากจะแบบสร้างเกมอะเออสร้างเกมให้คนเติมเนี่ยเราจะได้รวยแบบคิดอย่างนั้นอะแต่พอกลับมาอีกทีเราก็
ว่าจะสร้างยังไง สร้างด้วยแอปอะไร ถ้าทุกคนรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะ เพราะว่าเขาจะ ลองสร้างบ้าง แบบจะออกมาดีหรือไม่ดี แบบโอ้ ความฝันไปไกล แต่ก็ทำคุณจะทำได้หรือไม่ก็อยู่ที่ตัวคุณ ดู ดู ถ้าจะให้เราแบบเล่นด่านอะไรให้ดูเล่นอันนู้นอันนี้ให้ดู ก็คอมเมนต์มาเลยนะ ให้เราทำวิดีโอแบบในเกมคุณหลุนแบบเออจะ วิดีโออะไรก็ได้อะ คอมเมนต์มา แบบจะสอนวิธีเข้าเกมวิธี แบบแต่งงานวิธียา วิธีแบบทำให้แคปเยอะ แบบทำให้ยังไงแคปเร็ว แหวกเวทเร็ว <laughs> มาแหวกนะ ถ้าเราก็แบบ มีเพื่อนน้อยนะ เราไม่ค่อยเข้าไง พอนานๆที มันถามพอเรา แชทหาใครมันก็บอก ใครอ่ะ คนเล่นใหม่เหรอ แต่จริงๆเราไม่เล่นนะ แบบโอ้ตาย เหมือนสร้างเกมให้ใครก็ เราอยู่ตำแหน่งแม่ทัพขั้นหนึ่งสำนักยุบเหรอ ดูดิเราจะขอเราโชว์แคน ดูที่เต็มหมดเลย ดูดิเราจะเข้าแคนอะไรดีอะ อุ้ย ดีเดอร์ เอาแบบอันนี้เขาจะไล่เราไหมเนี่ย ลงชื่อ ด่วนด่วนว่าเจ้าสำนักเป็นไง ลองปลดอุ้ยไม่ใช่นี่หว่า ถอนดูดิอู้ศูนย์วัน สุดยอด ถ้าเจ้าสำนักไม่ออนห้าวันนะสามารถเตะได้อะ แบบเราจะไม่ดูนะ แบบ ใช่ไหมเราก็กดถอนแล้วก็แบบกติกาคือหนึ่งถอนได้เมื่อเจ้าสำนักออนไลน์เกินห้าวัน สองรองเจ้าสำนักเป็นผู้เสนอถอนหากรอง เจ้าสำนักก็ ออฟ ไลน์ เกินห้าวันตำแหน่งระดับต่ำลงมาจะเป็นผู้ถอน สาม การถอนใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากหมดเวลาแล้วมีผู้ สนับสนุนมากกว่าผู้คัดค้าน จะถือว่าถอนสำเร็จและผู้เสนอถอนจะเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ น่าตื่นภวังค์เราก็ตื่นภวังค์ขั้นหกอยู่นะ เมลนี่ขึ้นตลอด เราก็หลับตลอด แล้วเราก็เป้เต็มตลอด ดูดิ อืม แชทสำนักก็ไม่มีคนคุยอะไรเลย เนี่ยเราก็มีฉายาแค่นี้นะ คนขยัน ละน่ะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยหลายสีแบบเออ ฉายาพวกนี้จะแบบเปลี่ยนได้แต่ใช้อันนี้ ปะการังอะ หายากอะ หายากมาก ก็มี แววความเก่งสถานยุบภพพิชิตใต้กล้าซ่อนคมเนื้อคู่
ก็คนขยันเบอร์หนึ่งเห็นใจหนึ่งวินาทีสองสามมันจะขึ้นอย่างนี้เนี่ย ดูเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะคะ